ว้าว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  สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับ ช่องพ่อลูกกินไปเที่ยวไปนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสแวะมาแพรกษา <laughs> นี่
ทำนี่เลยนะเนี่ย
นั่นแหละ
อ่ะบล็อกหมดฮะ
ร้านนี้ร้านเด็ดนะครับผม มาผ่านมาไม่ทานไม่ได้ ใจจะขาด นี่ครับผม ก๋วยเตี๋ยวเจ๊รุ้งนะจ๊ะ นี่บอกเบอร์โทรกันเลย ศูนย์แปดศูนย์ ห้าห้าเก้า หกหนึ่งเก้าหกนะครับ นี่ราคานะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟ ธรรมดาสี่ห้าพิเศษห้าสิบห้า ต้มยำแห้งธรรมดาสี่สิบ <laughs> ลงช่องแล้ว ลงช่องเลย นี่ นี่ผมมาก่อนเพราะอะไรเลยเดี๋ยวเต็มแล้วเนี่ย เดี๋ยวเต็มร้านแล้ว
เต็มหรอก
เต็มดิ
เมื่อวานเต็มไปแล้ว
ใช่ไหมมาเข้ามาเหมือนเดิมโถ ยังไงก็ ยังไงก็เหมือนเดิม นี่ครับ ติด ติดกับเซเว่นเลยครับ ฝั่งตรงข้ามกับเซเว่นเลย นี่ถนนไม่ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ได้ดูคลิปนี้นะครับ ผ่านมานะครับ เชิญมาทานอร่อยนะครับ ลูกชิ้นเด็ดมากครับ ลูกชิ้นนี่สั่งมาจากเยาวราช ไปเอาที่เยาวราชมาเองเลย เดี๋ยวผมจะให้ดู ผมผมจะให้ดู ลูกชิ้นเด็ดขนาดไหน นี่ครับท่านผู้ชมดูได้เลยครับผม ลูกชิ้นนี้ต้องไปรับมาจากเยาวราชอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ทานไปทานที่อื่นมาเหมือนกันนะเขียนป้ายอย่างนี้เหมือนกันนะต้มยำเย็นตาโฟผมก็ไปไปทานมาเหมือนกัน มันก็ไม่เหมือนกันนะ ลูกลูกชิ้นรสชาติคนละอย่าง
หมูนิดเดียวพอนะ
นี่ก็ดูต้มยำผมเนี่ยรสเด็ดอยู่แล้ว ท่านผู้ชมนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปมาเลย ไม่เข้าใจผมบอกเบอร์โทรไว้แล้วนะ ผมไว้เลย มาลองมาลองมาลอง แล้วคลิป คนดูหมื่นขึ้นนะครับ ของผมอะ
โอ้โห
อย่างน้อยเจ็ดพันนะสี่หมื่นขึ้นแล้ว นี่ต้มยำผมครับ ว่าพอเส้นน้อยพอแล้วจะลดหุ่นแล้วลดน้ำหนักแล้ว ไม่ไหวไปไปรีวิวหลายหลายร้านแล้วเกิน <laughs> ล่าสุดเดี๋ยวเขาให้เขาทักมาบอกให้ผมไปรีวิวอยู่หน้าอ่า เทศบาลสำโรงเหนือ
เทศบาลอันไหนอ่ะนี่เลยนะ
อันอันเทศบาลสำโรงเหนือครับไอ
อ๋อไม่ใช่
ที่บอกว่ามีข้าวหมูแดงข้าวมันไก่ข้าวหมูกรอบหมูแดงรสเด็ดเหมือนกันตรงนั้น ร้านแบบนี้แหละธรรมดาเงี้ยแต่รสชาติไม่ธรรมดา
ต้องลอง ต้องลอง
นี่อุ้ย
ไปก่อนนะ
อืม
เอาละ
นี่ครับต้มยำของผมนะครับ ต้มยำ
เอานั่งเลย
เดี๋ยวทำหน้าปกก่อนหน้าปกทำหน้าปกก่อน
ไปเลย
นี่
นั่งไหนดีฮะ
เอาตรงนี้ข้างนอกดีกว่าเหมือนเดิมพี่ อ่า ตัวนี้ บรรยากาศสะอาดสะอ้านนะครับผม ย้อนแสงนิดนึง <laughs> คุณยาย นี่ตอนนี้กี่โมงแล้ว ภาพบรรยายเลย หน้าร้านนี้ไม่มีอะไรนะแต่ว่ารสเด็ดมากรสชาติ ผมกล่อมได้ ผมรับประกันเลย
ไม่รู้
ก็เติมเอาน้ำในในในหยดช่องช่อง
นี่ครับเครื่องปรุงนะครับ แหมวันนี้สาวสาวสั่งอะไรเนี่ย
สาวสั่งน้ำใสค่ะ
สาว น้ำใส นึกทานแล้วติดใจครับมาครั้งเดียวเป็นไปไม่ได้อะ อร่อยถึงมารีวิวนะจ๊ะคอนเทนต์เราหนึ่งคอนเทนต์วันนี้ นี่ร้านนี้ใช่ว่าก๋วยเตี๋ยวปลอดภัยนะจ๊ะไร้สารตะกั่วตามม้าลายนะจ๊ะ <laughs> นี่ปูปูปูกระเบื้องใหม่ไหมพี่ที่มาวันนั้นเราจะมารีวิวเหมือนกัน
แตกเลยฮะ
มันนี่แหละพี่เราลงทุนต้องปูกระเบื้องใหม่เลยอ่ะ
แตก
ออกข่าวแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนเห็นนะเดี๋ยวเพื่อนได้เห็นนะ ออกช่องแล้วเพื่อนเห็นนะ <laughs> นี่ครับไปภาพบรรยายไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูวิธีการทำเลยนะ มาง่ายสะดวกครับ ตัวนี้เขาเรียกซอยอะไรพี่แนะนำลูกค้า
ซอยพุทธศรี
ฮะ
นี่จะขายเลย อายครับอายครับ
<laughs>
ซอยเจ็ดแพร่กษาซอยเจ็ด
อ่า
อายครับ
อายเขาไม่อย่าอายอย่าอายเราเราทำมาหากิน
แก่ละอายครับ
ไม่ได้ไม่ได้นี่แหละตัวพี่โมโมเนี่ยเดี๋ยวขายไม่หวั่นไม่ไหว <laughs> เดี๋ยวต้องหาลูกน้องมาช่วยนะ เหมือนป้าขายขาหมูอะต้องขยายโต๊ะแล้วอ่ะ
ไม่ไหวเลยนะ
แกต้องต้องให้ตอนแรกแกขายคนเดียวอ่ะ ต้องต้องให้แฟนแล้วก็ให้ลูกมาช่วยแล้ว ไม่ไหวไม่ไหว ผมบอกให้ต่อโต๊ะไหม
โอ้แค่นี้ก็ไม่มีแรงจะทำกันแล้วแก่แล้ว
ตัวนี้เราเราขายแค่แบบไอ้นั่นพอนะแบบ
อายุเยอะแล้ว
อืม
ทำมากก็ไม่ไหว
เอาพอกินพอใช้พอนะพี่นะ
ใช่ไง
นี่ครับน้ำใสนะครับน้ำใส ของผมสับต้มยำไป รสเด็ดมาก นี่ครับน้ำใสไปแล้วอ่าเดี๋ยวเรามาทานกันเลย นี่ครับผมต้มยำ มาได้นะครับที่นี่ แพรกษา โหน่าทานมากเลย เออ ติดเซเว่นครับเซเว่น เชื่อไหมผมมาทานไม่เคยปรุงเลยนะ อร่อยอ่ะ อร่อยแล้วอ่ะ อร่อยครับท่าน อร่อยครับผู้ชม เนี่ยดูได้เลยลูกค้ามาแล้ว อือลูกชิ้นนี่เด่นมากครับ อืมอร่อย อร่อยครับคุณผู้ชมอร่อยฮะ อืม อร่อยจริง ไม่ปรุงครับผมไม่เคยปรุงเลย ดูดิ ดูดิเนื้อเนื้อเลย ดูดิ ลูกชิ้นได้เยอะมาก ลูกชิ้นนี่ลูกชิ้นปลาเลยครับลูกชิ้นปลา พี่เขาไปเอามาจากเยาวราชนะครับเยาวราชแท้ๆนะครับ มาทานได้นะครับ อืมอร่อย เอาท้ายคลิปนะครับเข้ามาดูคลิปนะครับอย่าลืมนะครับกด subscribe กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะครับสวัสดีครับ